เรื่องถัดมาคือรากที่ n ของจำนวนจริง รากที่ n ของจำนวนจริงก่อนหน้านี้เราผ่านมาแค่รากที่2รากที่3ทีนี้เราจะพูดถึงรากที่ n หมายถึงรากที่มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นรากที่5รากที่10รากที่15แบบนี้เป็นต้น มาดูบทนิยามแรกก่อน ให้ x และ y เป็นจำนวนจริงและ n เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่า1 y เป็นรากที่ n ของ x ก็ต่อเมื่อ y ยกกำลัง n เท่ากับ x y เป็นรากที่ n ของ x ก็ต่อเมื่อ y มันยกกำลัง n แล้วได้ x ทีนี้ลองมาดูตัวอย่าง รากที่2ของ64ใครเป็นรากที่2ของ64ก็คือใครที่ยกกำลัง2แล้วได้64ก็จะมี8 8คูณ8ได้64กับลบ8นั่นเอง รากที่9ของ1ใครยกกำลัง9แล้วได้1ก็คือ1นั่นเองดังนั้นรากที่9ของ1ก็คือ1รากที่4ของลบ16ใครยกกำลัง4ได้ลบ16มันจะเป็นไปไม่ได้ที่จะมีคนที่คูณกัน4ครั้งแล้วผลลัพธ์ได้เป็นลบดังนั้น รากที่4ของลบ16คือ ไม่มีใครยกกำลัง4แล้วได้ลบ16รากที่3ของลบ1ใครยกกำลัง3หรือคูณกัน3ครั้งแล้วได้ลบ1ก็คือลบ1นั่นเอง รากที่2ของ25ใครยกกำลัง2แล้วได้25ก็คือ5ยกกำลัง2 25กับลบ5ยกกำลัง2ก็ได้25ดังนั้นรากที่2ของ25ก็จะมี5กับลบ5 6รากที่4ของ1ใครยกกำลัง4แล้วได้1บ้าง ก็จะมี1กับลบ1ข้อ7รากที่5ของลบ1ใครยกกำลัง5ได้ลบ1ก็จะมีลบ1นั่นเองยกกำลัง5ได้ลบ1ข้อ8รากที่2ของลบ1ใครคูณกัน2ครั้งหรือยกกำลัง2แล้วได้ลบ1ซึ่งมัน ไม่มีนั่นเอง จำนวนที่ยกกำลัง2ได้16ใครที่ยกกำลัง2ได้16ก็มี4กับลบ4ข้อ10จำนวนที่ยกกำลัง3ได้8ใครยกกำลัง3ได้8ก็มี2กำลัง3ได้8จำนวนที่ยกกำลัง4ได้ลบ1ใครยกกำลัง4ได้ลบ1ไม่มี ข้อ12จำนวนที่ยกกำลัง5ได้ลบ32ก็คือ ลบ2นั่นเอง จากตัวอย่างนี้เราจะสรุปได้ดังนี้ อันแรก รากที่คู่ของจำนวนบวกจะมีอยู่2จำนวนคือเป็นบวก กับเป็นลบ รากที่คู่ของจำนวนลบเมื่อกี้เราไม่มีเนาะดังนั้นจะหาค่าไม่ได้ รากที่คี่ของจำนวนบวกจะมีจำนวนเดียวคือจำนวนที่เป็น บวก ส่วนรากที่คี่ของจำนวนลบจะมีจำนวนเดียวก็คือ จำนวนที่เป็น ลบนั่นเอง ตรงนี้เราจะเห็นว่าการหารากบางอันหาค่าไม่ได้ก็คือไม่มีคำตอบ บางอันมีคำตอบเดียว ส่วนบางอันมี2คำตอบ ทีนี้เราจะมาดูถึงค่าหลักของมัน เราจะแทนค่าหลักของรากที่ n ด้วยสัญลักษณ์ตัวนี้ ซึ่งมันอ่านว่ากลนที่ n ของ x หรือค่าหลักของรากที่ n ของ x เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดเราเจอโจทย์ที่ใช้สัญลักษณ์กลหรือสัญลักษณ์รูทนี้ เวลาเราตอบเราจะต้องใช้ค่าหลักในการตอบ ค่าหลักคืออะไรย้อนกลับไปเมื่อกี้ ในกรณีที่รากของมันมีคำตอบ1จำนวนอยู่แล้ว ตัวนั้นแหละคือค่าหลักของมัน แต่ในกรณีที่คำตอบมันมี2จำนวน ค่าหลักของมันก็จะเป็นค่าที่เป็นบวกนั่นเอง ดังนั้นเวลาเจอสัญลักษณ์กลนคำตอบจะมี1คำตอบเท่านั้นก็คือค่าหลักของมัน ทีนี้มาดูตัวอย่าง จากอันเดิมเปลี่ยนมาใช้สัญลักษณ์กลนจะได้คำตอบเป็นยังไง ข้อแรกรากที่2ของ64คำตอบจะมีคำตอบเดียวก็คือ8รากที่9ของ1ก็มี1คำตอบอยู่แล้ว ดังนั้นก็ตอบเป็น1รากที่4ของลบ16หาค่าไม่ได้ รากที่3ของลบ1ก็คือลบ1รากที่2ของ25ถ้าใช้สัญลักษณ์กลก็จะเหลือคำตอบเดียวก็คือ5รากที่4ของ1ก็คือ1รากที่5ของลบ1ก็คือ ลบ1รากที่2ของลบ1ก็จะหาค่าไม่ได้ รากที่2ของ16ก็คือ4รากที่3ของ8ก็คือ2รากที่4ของลบ1ก็คือ หาค่าไม่ได้ รากที่5ของลบ32ก็คือ ลบ2นั่นเอง เวลาใช้สัญลักษณ์กลนคำตอบจะมีแค่1คำตอบเท่านั้น ถัดมาทฤษฎีบทให้ x กับ y เป็นจำนวนจริงและ n เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่า 1 ข้อแรก รากที่ n ของ x คูณกับรากที่ n ของ y จะเท่ากับรากที่ n ของ x คูณ y ถ้ากลนคูณกันแล้วรากเท่ากัน จะสามารถเอาตัวในรากคูณกันได้เลย ยกตัวอย่างรากที่3ของ5คูณกับ รากที่3ของ7จะเท่ากับ กลนคูณกันรากเท่ากัน 3 เหมือนกัน ก็จะสามารถเอาข้างในคูณกันได้เลย ก็จะเป็น รากที่ 3 ของข้างใน 5 คูณ 7 ซึ่งก็คือรากที่ 3 ของ 35 นั่นเอง ทฤษฎีบทตัวถัดมารากที่ n ของ x หารด้วยรากที่ n ของ y จะเท่ากับรากที่ n ของ x หารด้วย y กรณีเดียวกันถ้าเกิดกลนหารกันแล้วรากเท่ากัน เราจะสามารถเอาตัวข้างในมาหารกันได้เลย แล้วคลุมด้วยรากนั้น ยกตัวอย่างรากที่ 3 ของ 5 หารด้วยรากที่ 3 ของ 7 กลนหารกันรากเท่ากัน ก็จะสามารถเอาตัวข้างในมาหารกันได้เลย ก็จะเป็นรากที่ 3 ของ 5 ส่วนด้วย 7 นั่นเอง ทีนี้มาดูตัวอย่าง จงหา 6 ข้อนี้ อันแรก รากที่ 2 ของ 125 มาเราจะทำการถอดรูท อันดับแรกทำให้ตัวเลขข้างในกระจายให้ได้มากที่สุด 125 มันเกิดจาก 5 คูณ 5 คูณ 5 มันคือ 5 คูณกัน 3 ครั้ง แล้วเราจะทำการถอดออกมาจากรากที่ 2 ถ้ามันจับคู่ 2 เราจะสามารถดึงมันออกไปนอกรูทได้ อย่างนี้ 5 คูณ 5 คูณ 5 เราจับคู่ 5 ก็จะดึงออกไปได้ 1 ตัว ก็จะเป็น 5 ออกมาข้างนอก ส่วนในรูทยังอยู่เหมือนเดิม 1 ตัวก็เป็น 5 รูท 5 รากที่ 3 ของ 8 ก็คือ 2 นั่นเอง รากที่ 3 ของ 81 ก็ทำการกระจาย 81 ออกมาก่อน 81 มันคือ 9 คูณ 9 ซึ่ง 9 ก็คือ 3 คูณ 3 เนาะ 9 คูณ 9 ก็เป็น 3 คูณ 3 คูณ 3 คูณ 3 3 คูณ 3 คูณ 3 คูณ 3 ทีนี้การจะดึงเลขออกไปข้างนอกได้ มันบอกว่าเป็นรากที่ 3 แปลว่าจะต้องจับกลุ่มได้ 3 ตัวถึงจะดึงออกไปได้ ตัวนี้ก็จะเป็นดึงออกไปได้ 1 ตัวก็เป็น 3 รากที่ 3 ของ 3 รูท 5 ของลบ 1 ก็คือลบ 1 นั่นเอง รูท 4 ของ 16 ซึ่งก็คือ 2 นั่นเอง รูท 3 ของลบ 1,000 ก็คือลบ 10 นั่นเอง ตัวอย่างถัดมา จงเขียนจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปอย่างง่าย ข้อแรก รากที่ 3 ของ 2 คูณกับรากที่ 3 ของ 3 กลนคูณกันแล้วรากเท่ากันให้เอาข้างในคูณกันเลย มันก็จะเป็น รากที่ 3 ของ 2 คูณ 3 ก็คือรากที่ 3 ของ 6 นั่นเอง ถัดมาข้อ 2 รากที่3ของลบ2คูณกับ รากที่3ของ3กลนคูณกันรากเท่ากัน3เหมือนกัน ให้เอาข้างในคูณกัน ก็จะเป็นรากที่3ของ ลบ2คูณกับ3ซึ่งเท่ากับรากที่3ของลบ6ส่วนข้อ3รากที่3ของ72หารด้วย รากที่3ของ6จะเท่ากับ กลนหารกัน รากเท่ากันเลยเอาข้างในหารกันในรากได้ก็เป็นรากที่3ของ72หารด้วย6ตัดทอนกันได้6ตัด72เป็น12ก็จะได้เป็นรากที่3ของ12นั่นเอง ตัวอย่างถัดมาจงเขียนจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปที่ตัวส่วนไม่ติดกรณ อันแรก6ส่วนรูท2อยากให้ตัวส่วนไม่ติดกลน อยากให้รูท2หายไป ก็ทำการเอารูท2คูณเข้าทั้งเศษและส่วนก็จะเป็น6ส่วนรูท2คูณกับรูท2ส่วนรูท2ข้างบน6คูณกับรูท2ก็เป็น6รูท2ส่วนข้างล่างรูท2คูณรูท2ก็กลายเป็น2ตัดทอน ได้เป็น3รูท2ส่วนของข้อ2 15ส่วน รากที่3ของ9อยากให้รากที่3ของ9หายไปก็ทำการเอารากที่3ของรูท9คูณทั้งเศษและส่วน2ครั้ง ก็จะได้เป็น15ส่วนรากที่3ของรูท9คูณกับ รากที่3ของรูท9ส่วนรากที่3ของรูท9คูณกับ รากที่3ของรูท9คูณกับรากที่3ของรูท9ก็จะได้เป็นข้างบน15คูณกับรากที่3ของรูท9ยกกำลัง2หารด้วยรากที่3ของ9คูณรากที่3ของ9คูณรากที่3ของ9ก็จะกลายเป็น9เอา3ตัดทอน ก็กลายเป็น5รากที่3ของ9ยกกำลัง2หารด้วย3นั่นเอง ตัวอย่างถัดมาจงเขียนจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปอย่างง่าย ข้อแรก 2 รูท2บวก5รูท2ลบ4รูท2ตัวรูทเหมือนกันหมดเลยรูท2รูท2รูท2ให้เอาตัวหน้าหรือสัมประสิทธิ์ข้างหน้ามาบวกลบกันได้เลย2รูท2บวก5รูท2ลบ4รูท2ก็เป็น2บวก5ลบ4ของรูท2ซึ่งได้เป็น2บวก5เป็น7ลบ4เป็น3ข้างหน้าจึงเป็น3รูท2ถัดมาข้อ2 4รูท3บวกด้วย2ส่วนรูท3จะทำการบวกกันก่อนอื่นทำ2ส่วนรูท3ให้ตัวส่วนไม่ติดรูทก่อน4รูท3เหมือนเดิม บวก2รูท3ทำให้ตัวส่วนหายไปก็เอารูท3คูณเข้าทั้งเศษและส่วนก็จะเป็น2รูท3ส่วน3ทีนี้2ตัวนี้จะบวกกันได้ต้องทำตัวส่วนให้มันเท่ากันดังนั้นตัว4รูท3อยากทำให้เป็นส่วน3ก็เอา3คูณเข้าทั้งเศษและส่วนก็จะเป็น4คูณ3เป็น12รูท3ส่วนด้วย3บวกกับ2รูท3ส่วน3ตัวส่วนเท่ากันแล้วสามารถเอาข้างบนบวกกันได้เลย12รูท3บวกกับ2รูท3รูท3เหมือนกันเอาสัมประสิทธิ์ข้างหน้ารวมกันก็จะเป็น14รูท3ส่วน3นั่นเอง ตัวอย่างสุดท้าย จงเขียน3รูท5บวก7รูท2คูณกับรูท5ลบ3รูท2ให้อยู่ในรูปอย่างง่าย3รูท5บวก7รูท2คูณกับรูท5ลบ3รูท2นี้เป็น2วงเล็บคูณกันอย่างนี้เราก็ทำการแจกแจงโดย หน้าคูณหน้าหลังคูณหลังใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลอันนี้ต้องใจเย็นๆหน่อย ตัวแรกหน้าคูณหน้า3รูท5คูณกับรูท5 3รูท5คูณกับรูท5รูทเจอกัน กลายเป็น5เป็น3คูณ5ก็คือ15หลังคูณหลังเครื่องหมายบวกกับลบจะกลายเป็นลบหลังคูณหลัง7รูท2 7รูท2คูณกับ3รูท2เอาสัมประสิทธิ์คูณกันก่อน7 3 21รูท2 7รูท2ก็เป็น2เป็น21คูณ2ก็คือ42ใกล้คูณใกล้7รูท2คูณรูท5เอาตัวรูทกระทำกัน รูท2คูณรูท5ก็ได้เป็นรูท10เป็น7รูท10บวก7รูท10ไกลคูณไกลบวกกับลบสัญลักษณ์จะเป็นลบไกลคูณไกล3รูท5คูณกับ3รูท2 3 รูท5คูณ3รูท2สัมประสิทธิ์คูณกันก่อนเป็น9รูท5เจอกับรูท2ก็กลายเป็นรูท10ก็เป็น9รูท10ทีนี้เลขจำนวนเต็มจัดการกัน15ลบ42เป็นลบ27ส่วนตัวหลัง7รูท10ลบ9รูท10เอาข้างหน้าจัดการการ7ลบ9เป็นลบ2รูท10คำตอบก็คือลบ27ลบ2รูท10นั่นเอง ฝากแบบฝึกหัด 1.2 ข้อ 2 ข้อ 4 ไปด้วยลองไปฝึกทำกันดู